สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สิมาเบิ่งพ่อใหญ่อันนี้เนาะ ลาวเฮ็ดอาหารเด้นี่ เพิ่นสิขาย น่าสิเป็นพิซซ่าเนาะ สไตล์พิซซ่าบ้านเพิ่นน่ะเนาะ ครับ โอ้ เอาล้างกระทะก่อน ล้างกระทะก่อน ล้างกระทะก่อน
सबका नाम आएगा।
นี่สิเป็นหั่นผักเนาะ หั่นผัก หั่น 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 ให้มันละเอียดจักหน่อย โอ้ ผักหลายอย่าง ผสมปนเปกัน นี่ก็สิเป็นบักเขือเทศเนาะ บักเขือเทศ แล้วใส่ ใส่ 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 หั่น หั่น โอ้ อย่าหั่นมือเด้อพ่อใหญ่เด้อ ทาเนยทาหยังล่ะคิดว่าเนาะ ตกน้ำมัน อู้ ล้างอีกแล้ว ทำการล้างกระทะ อู้ จ้า ว้าว สะอาดไว้ก่อนเนาะพี่น้อง เอา เวลาแป้ง ผสมแป้งจักหน่อยเนาะ ผสมแป้ง แป้งที่ผสมมาแล้วตามสูตรเพิ่นน่ะ ยอด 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 โอ้โห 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 คล่องขนาด ประตูนี่ลาวคล่องขนาดเด้ เอา เสร็จแล้วก็ใส่ผักก่อนนะครับ โอ้ ใส่ผักก็สิมีชีสนำ เบิ่งทรง ก้อนสี่เหลี่ยม เอา ใส่ผักหอม ใส่ผักหอม โอ้ ใส่ซอส อาจจะเป็นผงกะหรี่ผงหยังซี้ล่ะ โอ้ บ้านเพิ่นเนาะ บ้านเพิ่นมักกินแนวนี้เนาะ เอาใส่ โอ้ ใส่บักพริก บักพริกปาปริก้านะครับ บักพริก โอ้ ใส่บักพริกหลายเติบ ใส่เกลือจักหน่อยจักหน่อย ตัดเค็มจักหน่อยเนาะ โอ้ น้ำจิ้มสูตรพิเศษเพิ่น เอา ยอก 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 เอา ใส่ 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 โอ้ มีหลายอย่างขนาด มีหลายอย่างขนาด พุ้น สามอย่าง สี่อย่าง โอ้ ใส่เอา ใส่เอา คน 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 เคาะกระทะ โป้งเป้ง โป้งเป้ง พุ้น โอ้โห โอ้ บิด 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 นี่ ใส่ โอ้ มันหยังเนาะ มันหยังบด มันสีเหลืองๆ อ้าว ใส่ โอ้ ใส่หลายอย่างขนาด โอ้ เอายำซะบัดนี้ ยำ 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 โอ้ เฮ็ดเบิดมื้อได้กล้ามพ่อใหญ่ประตูนี่ โอ้ สุดยอด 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 เอา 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 ยำ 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 โก้ง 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 แล้ว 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 เอา โอ้ โอ้ จัดเรียงให้มันสวยงาม อ้าว โรยผักหน่อย โรยผักสีเขียวๆ จักหน่อย มันใส่หยังเนี่ย ไปแล้ว โอ้ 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 มายองเนสเด้ มายองเนส มายองเนส แม่นบ่ก็บ่รู้เนาะ ก็คิดว่ามายองเนสเนาะ คิดว่ามายองเนสเนี่ย เท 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 โอ้ มาเบิ่งบัดนี้ มันสิเฮ็ดจั่งใดอีก โอ้ ฝนชีสใส่อีกรอบหนึ่งนะครับ ฝนชีส โอ้ เพิ่นกินชีสดีขนาดพุ้นนะ ผสมชีสอยู่ข้างหน้าจักหน่อย เอา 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 ทีละก็พริกเด้อบัดนี้ โอ้ ไฟก็ โอ้ ระบบจัดการไฟก็ดี เอา เอา แบ่ง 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 ปึ๊บ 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 โอ้ เอา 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 โอ้โห ฮอดกระทะ มา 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 เอา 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 แบ่งไปจักอัน น่าสิแปดอันบ่ แปดอัน แปดชิ้นเนาะ แปดชิ้น แปดชิ้น บ่รู้จักราคาขายเพิ่นเด้อ มาตั้งแต่ แต่ว่าสิเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อนะครับเนาะ คิดว่าเนาะ เวลาขี่นำทางนะครับเนาะ เราบ่ได้เสียค่าน้ำมันเด้ น้ำมันแพงในช่วงนี้เนาะ นะครับ ปั่นจักรยานเอาเองเลย เรียบร้อยเด้อบัดนี้ เป็นแผ่น เป็นแผ่น จานละสี่ จานละสี่ห้าอันเนาะ โอ้ ก็แซ่บขนาดเลย กินเด้เนาะ เพิ่นขายจั่งใดเนาะ นี่แผ่นเท่าใดเนาะ เรียบร้อยพี่น้อง เอาไปขายอีก ก้อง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  ไป พ่อใหญ่ ไป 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 เสร็จแล้วเนาะ โอ้ เจอกันที่คลิปหน้าเด้อครับ ว่าสิเบิ่งอีหยังอีก พ่อใหญ่ บ๊ายบาย